S <S ตรวจพบเมื่อไหร่ครับว่ามีอาการเป็นผู้ป่วยเบาหวานหาปีหปีที่แล้วห้าปีที่แล้วเริ่มจากอาการอะไรครับเออไปไปไปเช็คร่างกายะคะ่ะครับตรวจร่างกายะนะฮะแล้วก็เจอสูงประมาณ130ยสามบ มีอาการก่อนหน้านั้นไหมฮะหรือว่าปกติปกติอะค่ะปกติเลยค่ะไม่มีไม่มีอาการแสดงว่าตรวจร่างกายเป็นประจําค่ะทุกปีทุกปีมีแนวโน้มจะเป็นเบาหวานไหมฮะก็มีแนวโน้มครับเพราะว่ามีคุณอาเป็นอยู่อ๋อมีคุณอาที่เป็นอยู่ก็แสดงว่าเบาหวานอยู่คนเดียวสันนิษฐานว่าตัวเองน่าจะเป็นทางกรรมพันธุ์ไม่ทราบเหมือนกันอ๋อมีอาการอะไรผิดปกติไหมครับเวลาไปตรวจสุขภาพ ไม่ก็มีปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยตอนช่วงไหนฮะกลางคืนกลางคืนอ๋อต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะวันละกี่ครั้งคืนละกี่ครั้งครับก็สองสาครั้งค่ะแต่ของคุณพชลาวันี่ไปตรวจความน้ําตาลสูงร้อยร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบค่ะเพิ่งเพิ่งจะเจอเมื่อสักต้นปีเนี่ยต้นปีนี้ร้อยเก้าสิบตอนนั้นไม่ได้คุมอาหาร ไม่ค่วงนั้นไม่ได้คุมอาหารแต่ก็สันนิษฐานอยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะมีแนวโน้มของการเป็นเบาหวานได้ค่ะใกล้ขั้สิ่งนี่สูงไหมคอาจารย์ก็สูงค่ะแต่ก็ก็ไม่ถือว่าสูงแบบร้ายแรงอะนะคะแต่ว่าก็สูงกว่าปกติแล้วล่ะถือว่าสูงปกตินะครับน้ำตาลนี้ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์จริงๆแล้วมันมีค่าตั้งแต่64ี่จุดเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ64.4ไปจนถึง ร้อยสิบจุอะไรอย่างเงี้ยนะคะคเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะกะเอาไว้ว่าไม่ควรเกิน110 1อ้อยสแต่ว่าจริงๆ120ก็ได้130มันก็ยังไม่มากเท่าไหร,ร่ถ้าเราคุมอาหารหน่อยมันก็จะลดลงได้แต่ก่อนหน้าที่ที่คุณพัชรวันจะจะมาคุยกับเราในวันนี้อ้วนผอมยังไงไหมฮะอืมผอมลงเหลือน้ำหนักเหลือ39ค่ะจาก45คือก่นอนหน้านี้เนี่ยประมาณสี่สิตอนที่ ตอนที่น้ําตาลสูงร้อยเก้าสิบนี่ยค่ะน้ำหนักลงเหลือ39กกิโลเนี่ยแปลกมากก็คือเป็นเบาหวานในขณะที่ไม่ไม่อ้วนหรือว่าเป็นไม่จำเป็นต้องอ้วนค่ะคือร่างกายเอทีแรกก็อาจจะสมสมส่วนสมส่วนอยู่แล้วแต่พอเป็นเบาหวานเนี่ยเซลล์นาน้ําตาลไปใช้ไม่ได้เพระฉงนั้นเขาก็จะผอมลงค๋อคือบางคนก็อาจจะมีภาวะที่ผอมลง แต่ว่าบางคนที่อ้วนมากๆอนนัันนน้เกิดจากการกินนะคะอันนั้นเป็นเบาหวานจากการกินนะฮะ,ะ,ฮะมีอาการอื่นอีกไหมครับมีค่ะมีชาแล้วก็ปวดชาชาที่ขาข้างซ้ายหัวเข่าอืแล้วก็ข้างขวาเนี่ยถึงสะพโพกข้างขวานี่ถึงสะโพกเลยค่ะ ปวดถึงสะโพกข้างซ้ายนิชาถึงหัวเข่าค่ะข้างซ้ายแล้วก็ปวดด้วยปวดขึ้นมาถึงสะโพกค่ะชาแล้วก็ปวดถึงสะโพกข้างขวาอ๋อฮะปวดตลอดเลยฮ่ปวดตลอดเลยเอแล้วแขนขาอย่างอื่นมีไหมมือด้วยค่ะมือมืนิชาที่ฝ่ามือทั้งสองข้างฝ่ามือนิชาเลยทั้งสองข้างชาทั้งสองข้างแล้วก็มีปวดหลังมีปวดหลังอีกปวดหลังแล้วก็มีปัสสาวะขุนแล้วก็มีฟอง ปัสสาวะคุณมีฟองค่ะแล้วก็มีกลิ่นแรงด้วยอ่ามีกลิ่นฉุนค่นะกลิ่นฉุนจัดเลยนะฮะค่ะน้ำตาลสูงขนาดนี้ส่งผลทำให้มีอาการชาได้ขนาดนี้หรอคะรับอาจารย์จริงๆน้ำตาลร้อยเก้าสินี่ไม่ได้สูงถึงรุนแรงมากะนะคะ,ะแต่อาการพวกนี้อาจจะเกิดจากภาวะร่างกายของตัวเองด้วยะนะคะเช่นเป็นคนผอมอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะเมื่อ เซลล์ยิ่งนําน้ําตาลไปใช้ไม่ได้นะฮะร่างกายก็ยิ่ง, air งอ่อนแอลงนะฮะถ้าอ่อนแอลงแบบนี้นะฮะเส้นเลือดเมื่อเจอน้ําตาลสูงเส้นเลือดก็จะเปราะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดก็นําเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไไดลําบากหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาการชาเพราะมันนําเลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้นะฮะ,ะ,ฮะอันเนี้ยที่เกิดจากอาการชาเนี่ยนะฮะก็คือปัจจัยของร่างกายเดิมด้วยอาจจะปัจจัยเดิมของร่างกายด้วยครับผมแล้ว หาหมอคุณหมอให้ยามารับประทานให้ค่ะให้ยาลดน้ําตาลแล้วก็ยาลดน้ําตาลค่ะแล้วก็ยารักษาไตค่ะแล้วก็ยาลดไขมันให้สามตัวค่ะทุกวันนี้ก็ยังทานคทุกวันนี้ก็ยังทานแสดงว่าต้องมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าฮะคะแสดงว่ามีเบาหวานแล้วต้องมีอย่างอื่นไม่มีค่ะมีหวานอย่างเดียวทำไมต้องควบคุมไขมันด้วยครับพ่าน ผมว่าระดับไขมันสูงด้วยหรือเปล่าคะก็ไม่สูงมากไม่ไม่สูงแพทย์ไม่น่าคือคือถึงถึงจะไม่สูงมากนะคะหมอเขาต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนเพื่อเราทานของมันมันเข้าไปกันเอาไว้เอาอละแล้วคราวนี้มารู้จักว่าบิมค่ะพี่สาวค่ะแนะนํำได้ยินมาจากเพื่อน ครับว่ามีอาหารเสริมของอาจารย์ดรเสรีเนี่ยครับมีคนไข้เบาหวานทานแล้วเนี่ยไม่ต้องฉีดยาแต่เดี๋ยวอาหารเสริมนี่ไม่ไม่ใช่ของดรเสรีนะฮะของนายพิเชษนะฮะผู้เล่าของเนี่ยอายพิเชษนายพิเชษบอกของพวกเรานะฮะนี่สาวบอกมาอย่างนั้นนะคะค่ะนนีี่่่่ม้องขหดเเลยยะะคก็แสดงว่าเคยได้ยินมาแล้วว่าเรื่องของการรับประทานยาก็ช่วยได้วิธีหนึ่ง แล้วก็อยากจะเสริมด้วยอาหารเสริมค่ะอือก็<ๆ>ก็เลยพี่สาวให้เบอร์โทรศัพท์มาค่ะกเกยทดลองที่จะทานดูนะฮะแล้วเริ่มทานสูตรสีเนี่ยค่ะบิมเนี่ยค่ะบิมสีฟ้า,บ,ฟาบิมสีฟ้าเนี่ค่ะทานยังไงครับสองเม็ดสองเม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะสองเม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ พร้อมกันนั้นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรไหมครับหรือว่าใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมไม่เลยค่ะกลัวแล้วค่ะตอนนี้ต้องคุมอาหารตอนนี้เริ่มกลัวคุมอาหารและยาคุณหมอก็ทานด้วยค่ะทานด้วยทานด้วยนะฮะทานด้วยนี่น่าชื่นใจมากอาจารย์น้ไพยยิ้มเลยนะเพราะมีผู้ป่วยหลายท่านนะครับพอรู้ว่าประสิทธิผลของบิมสู่สีฟ้ากับเรื่องของเบาหวานเนี่ยได้ผลในทางที่ดียังไงก็มักจะไปงดยา ซึ่งอันนั้นไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับอ่ะ,อะเสร็จแล้วพอทานไปได้สักระยะหนึ่งพอทานไปได้ขวดหนึ่งก็เอ๊ะทำไมยังเหมือนเดิมนะคะขวรหกสิบเมตรอะคะ <60 m S 2> อ่ะหกสิบเมตรวันละสี่เมตรหาวันละสี่เมตรก็ประมาณแค่เกือบครึ่งเดือนเองแต่ก็เลยทานต่อไปอีกอทานต่อไปอีกครึ่งขวดตอ,ตอนนี้เริ่มหายชาแล้วก็จะชาเฉพาะฝาา่าเท้าชาแค่ฝาา่าเท้าทั้งสองข้างมือหายชาแสดงว่านั่งนับวันไว้เลยนชฮะ <laughs> เช้ามานี่ฉันรู้สึกยังไงมันยังต่อเนื่องมาใช่ไหมฮะแต่พอระยะหนึ่งที่เริ่มมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นไปเช็คน้ำตาลอีกครั้งไหมฮะเช็คอีกค่ะหลังจากนั้นไปเช็คอีกเหลือร้อยสามสิบเมื่อสองเดือนที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเหลือร้อยสามสิบอ๋อเช็คเช็คหลายครั้งอะร้อยหกสิบลงมาร้อยหกสิบก่อนก็คือลงมาเป็นลำดับค่ะลงมาเป็นลำดับ ควบคู่กับจริงๆควบคู่กับพฤติกรรมด้วยมางครับขาดด้วยอตอนนี้คุมอาหารเลยค่ะกลัวมากแสดงว่ารู้ว่าผลของเบาหวานคนที่เราไม่คุมอาหารนี่ทําให้เราแย่เลยคืออาการปวดที่หายไปกับอาการเบาหวานที่ที่ดีขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากสาเหตุคล้ายๆกันคือดูแลอาการอย่างหนึ่งมันจะช่วยให้อาการอีกอย่างหนึ่งดีขึ้นด้วยนะครับดูตรงนี้นะครับ คนที่เป็นมีปัญหาเบาหวานเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากภาวะการแพ้ภูมิตัวเองเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมีการทํางานมากเกินไปหลั่งสารมากเกินไปสารที่เขาหลั่งมากเกินไปจนเกิดภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลจนแพ้ภูมิตัวเองก็คือดุลน,นจอนะครับ TNF alpha Interferon gamma แล้วก็ Interleukin 17ทั้ง3ตัวเนี่ยจะมากกว่าปกติในกลุ่มผู้เป็นเบาหวานนะครับ แล้วทั้งสามตัวเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาก็คือสองตัวแรกจะไปทําลายตับอ่อนโจมตีตับอ่อนซึ่งเป็นส่วนที่ทําให้มีการหลั่งอินซูลินอยู่มเมื่อตับอ่อนถูกถูกโจมตีการหลั่งอินซูลินก็ก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออินซูลินน้อยลงเราก็จะเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะเมื่องจากไม่มีอินซูลินในเลือดมากพอที่จยา่น้ําตาล ไปป้อนให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นน้ําตาลในเลือดก็สูงนะครับขณะเดียวกันทั้ง2ตัวเนี่ยมันก็เถิบทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินถึงแม้ว่าในเลือดของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอแต่อาการดื้อต่ออินซูลินเนี่ยทำให้อินซูลินไม่สามารถไป เอาเบาหวานภาษาอาจารย์อัมภัยก็คือไปเคาะประตูเซลล์แล้วก็ป้อนน้ําตาลเข้าไปนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่สองในเลือดก็จะมีน้ําตาลสูงส่วนอินเทอร์คิน17ตัวที่3เนี่ยเป็นสารที่เมได้ลขาวหลังออกมาแล้วจะทําให้อาการแพ้ภูมิตัวเองคือออโตอมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยซีเรียสมากขึ้นรุนแรงมากขึ้นเบาหวานก็เป็นอาการหนึ่งก่อนการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้บิมสูตรที่เราใช้อยู่ตอนนี้ในวันที่15แล้วเราก็มีการเจาะเลือดของอาสาสมัสมครที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสีฟ้าเปรียบเทียบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แป้งเป็นตัวควบคุมสิ่งที่เราพบก็คือว่า4แคปซูลต,ต่อวันในวันที่15จะลด T N F alpha และ Interferon gamma ซึ่งเป็นตัวที่โจมตีตับอ่อนนะครับน้อยลงนะครับลดให้น้อยลงเมื่อมันลดน้อยลงการโจมตีตับอ่อนก็ลดลงนะครับอินซูลินก็หลั่งดีขึ้นแล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมีการลดการหลั่งของอินเทอร์ลิน17ซึ่งเป็นตัวที่ทําให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองมากขึ้นเมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงด้วยนะ <ividades S 2> ด้วยสาเหตุนี้เองนะครับลงมาดูกันว่าเว้นเราวัดเนี่ยเราจะเห็นไอจุดไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ยคือสารที่เราพูดถึงเราเอามา แยกออกมาเพื่อเห็นชัดๆในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้งเราวัดระดับของสารที่เป็นปัญหาสามสารเนี่ยแล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานนะครับ TNF Alpha Interferon Gamma แล้วก็ Interleukin 7, 17, 17มันมีระดับที่เรากำหนดให้เป็น100%อย่างนี้สำหรับคนที่กินแคปซูลสีฟ้าแล้วเจาะไม่เลยขาวามาดูเราก็เปรียบเทียบดูแล้วก็จะพบว่า สารเทียนเ h a าหาหลังแค่นี้เองเอินเทอร์ลูิน6ก็หลังเกินครึ่งนะฮะแล้วอินเทอร์ลูิน17หลังแค่ขึ้นเดียวเพนันจึงไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยนะไม่แปลกใจเลยทีเ่เมื่อมันลดลงความรุนแรงการเบาหวานก็ลดลง ไม่ไม่ว่าประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองแข็งแรงขึ้นไหมครัแข็งแรงมากเลยครับยกของหนักได้แล้วตอนนั้นยกไม่ได้เลยคนับน้ำหนักสามเ้าเลยดินนใช่จะไม่ไหวขอบพระคุณมากเลยครับ